สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่รักค่ะ ทุกทุกครั้งที่มาเจอกันเราก็จะมานำเสนอเมนู เด็ดๆนะจ๊ะที่รักจ๋าวันนี้แอนแอนก็เข้าครัวพาทุกคนทำเมนูมัสมั่นแบบลัดขั้นตอนเลยนะจ๊ะที่รักจ๋าวันนี้ก็ไม่มีพริกแกงมัสมั่นนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะว่าเรา ใส่อะไรกันบ้างเนาะ ก็ไม่ยากค่ะที่รักจ๋าเราก็เตรียม วัตถุดิบหั่นหมู ปอกมันฝรั่งหั่นชิ้นพอคำนะคะ ส่วนผสมต่างๆ เราก็มีหมูมีมันฝรั่งแล้วก็มีพริกแกงนะจ๊ะจ๋าแล้วก็มีถั่ว ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำมันอะไรให้เรียบร้อยนะจ๊ะตาม คลิปเลยจ้ะที่รักจ๋า แล้วก็ โคเลโคเลให้เข้ากันปรุงรสน้ำปลาผงชูรส น้ำปลาผงชูรสน้ำตาลนะคะที่รักจ๋า เอาแค่ เพราะว่าเมนูนี้เราไม่ปรุงเยอะนะไม่ปรุงน้ำมันหอยไม่ปรุง ซีอิ๊วขาวนะจ๊ะที่รักจ๋า ใส่แค่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เครื่อง ปรุงรสแป้งนัวแค่นั้นพอ นี่ก็ ชิมแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ง่ายๆแบบลัดขั้นตอนจ้ะ